เฮ้ย มันกว้างอะไรขนาดเนี้ย
ตรงเนี้ยกว้างๆที่กว้างๆตรงนี้นะคะกุ๊กจะเปิดช่องตรงนี้ค่ะเสร็จแล้วก็ทำเป็นกรงแมวยักษ์ขึ้นไปถึงชั้น2เลยนะคะเพื่อให้ลูกๆของกุ๊กเนี่ยได้สนุกสนานเพลิดเพลินกับการปีนป่ายขึ้นไปยันชั้น2นะคะแล้วก็ได้ชมวิวด้วยค่ะ
ส่วน นี่คือบ้านเดี่ยวที่พี่หลีบอกว่าจะพาน้องกุ๊กมาดูเป็นบ้านในฝันที่จะให้ลูกๆของเราอยู่นะคะ ลูกๆของเราก็คือแมวนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าเกิดว่ากุ๊กจะซื้อบ้านเดี่ยวสักหลังหนึ่งเนี่ย กุ๊กจะต้องดูทำเล แล้วก็เนื้อที่แล้วก็ราคาว่ามันคุ้มค่ากันไหมนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ เนื้อที่ 68 ตารางวานะคะ อยู่คาซาวิววัชรพลเพิ่มสินค่ะ แล้วก็นี่ค่ะถ้าสิ่งแรกเลยนะคะ ที่กุ๊กจะทำก็คือจัดสวนตรงนี้ค่ะ เพื่อให้ลูกๆของกุ๊กนะคะ มองออกมาเห็นหญ้าสีเขียวเห็นสวนหย่อมนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ค่ะกุ๊กจะ ปูพื้นใหม่นะคะ เพื่อให้จอดรถในบ้านได้2คันค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่หลีมาดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ หนูชอบตรงนี้มากเลยคือ คนทำอะค่ะเขาติดกระจกไว้ให้เพื่อกันน้ำสาดแต่จริงๆก็ไม่รู้ว่าเขาติดเพื่ออะไรแต่กุ๊กกับมโนเองว่าติดกระจกเพื่อกันฝนสาดเพราะว่าเวลาเราซื้อรองเท้ามาแพงๆเนี่ยนะคะ เราก็อยากจะเก็บรักษาไว้ดีๆตรงนี้กุ๊กก็จะ built-in เป็นตู้รองเท้านะคะ แล้วก็จัดโซนนั่งเล่นตรงนี้เอาไว้ใส่รองเท้าแล้วก็เอาไว้ชมสวนตอนเช้าๆด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูรอบๆบ้านกันดีไหมคะ
นี่ตรงเนี้ยกว้างๆที่กว้างๆตรงนี้นะคะกุ๊กจะเปิดช่องตรงนี้ค่ะเสร็จแล้วก็ทำเป็นกรงแมวยักษ์ขึ้นไปถึงชั้น2เลยนะคะเพื่อให้ลูกๆของกุ๊กเนี่ยได้สนุกสนานเพลิดเพลินกับการปีนป่ายขึ้นไปยันชั้น2นะคะแล้วก็ได้ชมวิวด้วยค่ะ
ส่วนด้านหลังเนี่ยเฮ้ย มันกว้างอะไรขนาดเนี้ย ตรงนี้นะกุ๊กจะทำเป็นทั้งสวนผักแล้วก็เป็นครัวต่อเติมแบบเป็นครัวไทยนะคะ เพราะว่ากุ๊กเป็นคนชอบกินอาหารหนักๆมากๆ ดูจากไซส์ของกุ๊กตอนนี้นะคะ คือหนักไม่ไหวแล้ว และอีกอย่างหนึ่งค่ะ เรื่องทำเลที่กุ๊กบอกว่าการจะซื้อบ้านทั้งทีเนี่ยกุ๊กจะดูทำเลอะไรบ้าง อย่างบ้านหลังนี้นะคะกุ๊กจะดูเลยว่าเวลาเราจะไปทำงานในเมืองออกต่างจังหวัดอะสามารถออกจากทางไหนได้บ้าง เดี๋ยวเราไปคุยกันหน้าบ้านนะคะ มาพูดถึงเรื่องทำเลกันบ้างค่ะ ถ้าเกิดว่ากุ๊กจะซื้อหลังนี้จริงๆอ่ะกุ๊กจะดูอะไรบ้างเป็นหลักนะคะ 1ค่ะ เรื่องการเดินทาง อย่างตัวกุ๊กเองเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัดกุ๊กดูก่อนเลยว่ามันอยู่ใกล้ทางด่วนไหนที่จะกลับเชียงใหม่ได้บ้าง ซึ่งมันก็อยู่ใกล้กับกาญจนาภิเษกนะคะ แล้วก็เวลาจะเข้าไปทำงานในเมืองสุขุมวิทบางนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถขึ้นทางด่วนสุขาภิบาล 5 ซึ่งจากบ้านหลังเนี้ยไปทางด่วนสุขาภิบาล 5 นะคะ เพียงแค่ 14 นาทีเท่านั้น และเรื่องสำคัญรองอันดับ 2 ต่อจากการทำงานของกุ๊กนั่นก็คือเรื่องกินนั่นเองค่ะ กุ๊กจะดูเลยว่าบ้านหลังนี้อยู่ใกล้ตลาดอะไรบ้าง
ซึ่งเลี้ยวขวาออกไปเป็นหมูทอดเจ๊จงนะคะซึ่งกุ๊กก็โอเคเลิศละหนึ่งอย่างและที่สำคัญค่ะอยู่ใกล้กับตลาด AT AC ตลาดวงศกร ตลาดอเงิน และก็ตลาดยิ่งเจริญ 5 ตลาดด้วยกันค่ะ
และที่สำคัญที่บ้านนะคะ มีคนเฒ่าคนแก่มีพ่อแม่นะคะ กุ๊กก็จะดูว่าอยู่ใกล้โรงพยาบาลไหนบ้าง ซึ่งถ้าเราออกตรงนี้นะคะ แล้วก็เลี้ยวขวาวิ่งเลียบคลองไปก็จะสามารถไปทะลุด้านหลังโรงพยาบาลภูมิพลได้ค่ะ หรือว่าอยู่ใกล้โรงพยาบาลสายไหมนั่นเองค่ะ แล้วก็อีกทางหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ใช้รถไฟฟ้า BTS นะคะ เป็นหลักนะคะ สามารถนั่งวินมอเตอร์ไซค์ค่ะ ทะลุเข้ากับเพิ่มสิน 24 ไปขึ้น BTS สะพานใหม่ได้เลยค่ะ ไปค่ะ พูดเสร็จแล้วเราไปดูในบ้านกันค่ะ เชิญด้านในเลยค่ะ นี่นะคะพี่หลี ถ้าหนูซื้อบ้านหลังนี้นะ ตรงนี้จะเป็นโซนแบบรับแขกห้องนั่งเล่น มีโซฟา มีชั้นวางทีวีตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะ หนูจะจัดเป็นสวนเขียวๆ เอาไว้ให้แบบพ่อแม่ เอาไว้ให้ลูกแมวทั้งสองตัวของเราชมวิวตรงนี้นะคะ แล้วพอมาถึงตรงนี้คือความชอบบ้านหลังนี้นะ มันโปร่งอ่ะ มันเป็นกระจกไปหมดเลยอ่ะ ตรงนี้หนูจะทำเป็นโต๊ะกินข้าว เสร็จแล้วก็ชมออกไปข้างหลังบ้าน ข้างหลังบ้านแบบเนื้อที่แบบโอ้โหประมาณ 4 เมตร 5 เมตรได้เลยมั้ง สามารถปลูกผักได้เลย ก็จะอารมณ์แบบว่าเฮ้ยเราได้กินผักที่เราปลูกเอง แล้วก็นั่งกินข้าวไปชมสวนผักของเราไป มีความสุขมาก พูดแล้วเราไปซื้อเลยไหม แต่เดี๋ยวก่อนเราไม่ได้มีตังค์เยอะขนาดนั้นนะคะ เรามโนก่อนได้ หลังเนี้ยราคาขายอยู่ที่ 5.5 ล้านนะคะ5 ล้าน 5 นั่นแหละ เนื้อที่ 68 ตารางวา คือหนูอ่ะชอบตั้งแต่เนื้อที่แล้ว เพราะว่ามันทำอะไรได้เยอะมากนะคะ ส่วนตรงนี้นะพี่หลี อันเนี้ยความคิดของหนูเองนะว่า คือหลังจากจอดรถเสร็จปุ๊บเข้ามาตรงเนี้ยอาจจะเป็นแบบว่า โซนแบบ เอาไว้ให้น้องแมวหนูอยู่ แล้วหนูก็จะเปิดช่องนี้ นี่ หนูจะเปิดช่องนี้เสร็จแล้วหนูก็จะต่อกรงแมวยักษ์ขึ้นไปถึงชั้น2เลย ลูกหนูต้องฟินมากๆแน่เลยอ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันไหมว่าข้างบนทำอะไรได้อีก ไป ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะคะว่าหลังเนี้ยมันเป็นบ้านมือสองเนาะที่รีโนเวทใหม่ ซึ่งความใส่ใจของคนทำเนี่ยอันนี้โอยเขานิดนึงนะ เขาเลือกสีบ้านได้แบบว่าทำให้เรารู้สึกว่าอยู่แล้วสบายอยู่แล้วผ่อนคลายนะคะ มันจะออกสีขาวอมฟ้าอ่อนๆอะไรเงี้ยทำให้บ้านเย็นด้วย เอาจริงๆเข้ามาบ้านหลังนี้นะ ยังไม่ได้เปิดหน้าต่างทุกหน้าต่างนะ แต่กุ๊กอะไม่รู้สึกว่าร้อนเลยเพราะดูจากการใส่สูทของกุ๊กวันนี้ แต่งตัวมาแบบว่าสมพระเกียรติกับบ้าน5 ล้าน 5มากเลยนะคะ เนี่ยอันนี้จะเป็นห้องนอนเรา อันนี้เป็นห้องนอนเราพอ มองออกไปตอนเช้าๆนะคะก็จะเห็นวิวต้นไม้แล้วฝั่งตรงข้ามบ้านน่ะมันไม่ได้ติดกับใครมันทำให้เรารู้สึกว่าเป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไปดูห้องอาบน้ำกัน ห้องน้ำไม่ใช่ห้องอาบน้ำ ก็คือห้องอาบน้ำตรงเนี้ยกว้างมากเลยนะคะเราสามารถแบบ built-in เสื้อผ้าอะไรหรือว่าจะ ทำห้องแต่งตัวได้เลยนะคะแล้วก็มันจะมีโซนคือแบบเฮ้ยเสื้อผ้าจะมาอยู่ในห้องน้ำหรอมันจะเหม็นอับหรือเปล่านี่นะคะมันมีโซนเปียกโซนแห้งก็มีหน้าต่างระบายแบบเฮ้ยจะโป๊หรือเปล่าหลังบ้านจะเห็นหรือเปล่าก็ถ้าเป็นกุ๊กอะกุ๊กจะติดมูลี่ไม้ ปิดไว้นะคะมันก็จะอารมณ์แบบเหมือนอยู่สปานิดนึงไปดูห้องนอนเล็กทั้งสองห้องกันค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับพ่อแม่นะคะ ให้ท่านได้แบบว่า เป็นยังไงล่ะเราอยู่ห้องใหญ่ให้พ่อแม่อยู่ห้องเล็กรู้สึกรักพ่อกับแม่มากไหม อันนี้มันเป็นห้องนอนเล็ก เอาไว้ให้เขาแบบว่าดูกินลมชมวิวชมบรรยากาศข้างนอกบ้านนะคะ แล้วก็หน้าต่างเนี่ยสองข้างเลยทำให้ลมโฟลว์ดีมากๆแล้วเขาไม่ได้ทำหน้าต่างอะแค่ห้องนอนด้านหน้าด้านอย่างเดียวนะคะที่มีสองหน้าต่างห้องนอนด้านหลังอะก็มีสองหน้าต่างเหมือนกัน เนี่ย เอาตรงไหนมาร้อนก่อนเอาตรงไหนมาอับ การที่เรานอนในห้องที่มีแสงสว่างมีลมเทอะไรอย่างนี้นะคะมันทำให้พลังงานของเราอะเวลาตื่นเช้าๆมาเนี่ยสดชื่นตื่นมารับลมอะไรอย่างเงี้ยมันดีมากเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ ลืมพามาดูห้องน้ำด้านนอกคือบ้านหลังเนี้ยมีทั้งหมด3ห้องนอน3ห้องน้ำอันนี้คือห้องน้ำสำหรับว่า2ห้องนอนเล็กใช้นะคะคือใหญ่ ใหญ่ไหมก็คือตรงเนี้ยเป็นโซนอาบน้ำโซนห้องน้ำมีหน้าต่างอีกแล้วคือที่มันมีหน้าต่างเยอะขนาดเนี้ยเพราะว่าไม่ต้องการให้ห้องน้ำอับหลายๆคนนะห้องน้ำมีกลิ่นเพราะว่ามันไม่ได้ถ่ายเทนะคะแต่สำหรับหลังเนี้ยก็คือมีหน้าต่างให้แล้วเดี๋ยวเราติดมูลี่อะไรเข้าไปใหม่ ส่วนชักโครกเนี่ยปกติถ้าเราซื้อบ้านมือสองอะสำคัญเลยคือชักโครกเราจะไม่อยากใช้ร่วมกับใครทั้งนั้นนะคะแต่ คนที่เขารีโนเวทบ้านหลังเนี้ยเขาก็ได้เปลี่ยนชักโครกให้เราใหม่หมดเลยทั้งข้างบนและก็ข้างล่าง มีใครอยากจะเห็นพื้นที่บริเวณรอบๆบ้านไหมเดี๋ยวกุ๊กจะพาลงไปดูค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะบ้านน่าอยู่ไหม ถ้าเกิดว่าอยากจะนัดชมบ้านนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ